เอาเลยไหม
และแน่นอนนะฮะว่า GMMTV ของเราหน้าตาคุ้นเคยหล่อเหลาอย่างนี้นำทีมมาด้วยคริสพีวั
แจมคะวันนี้ มาร่วมงาน
อันนี้เอาเลยเหรอ
ต
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาวันนี้มาร่วมงาน TikTok Award เป็นไงบ้างคะแจมหา
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่ทาง TikTok
และก็ตามมาติดๆนะฮะกับน้องๆไลเค
เชิญให้มานะครับครั้งนี้ก็ อีกเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสังคมมันความบันเทิงอีกสังคมหนึ่งที่
และหล่อไม่แพ้กันกับลุคอิชิคาวะ
เติบโตเร็วมาก เรายังเห็นว่าแบบ TikTok แต่ก่อนเนี่ยยังแบบไม่ได้บูมขนาดนี้นะ ตอนนี้คือแบบ
นี่นะ
content creator อ่ะคือเข้าไปทำใน TikTok เยอะมากๆเลยแม้กระทั่งแบบที่เป็นศิลปินนักแสดงอย่างเงี้ยก็มีอะไรก็เอาเข้าไปใน TikTok เป็นส่วนใหญ่เลย
เรียกได้ว่าหล่อตัวพ่อนะคริสพีวัฒน์นะคะ กับลุคอิชิคาวะ แล้วก็ตามมาด้วยน้องๆหลายเทพนั่นเอง
เออนอกจากจะลงในอินสตาแกรมตัวเองก็มีแบบใน TikTok เยอะมาก
เราไปสาย TikTok ไหมคะ
ผมเหรอบ้างครับ
เออ
บ้างบ้างก็มีเข้าไปเล่นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาไปคิดคอนเทนต์อะไรเยอะแยะเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ลง
จะมีคอนเทนต์เต้นแบบเพื่อนๆอะไรในช่องไหม
มี
น่ารักมากๆเลยนะฮะ
ล่าสุดก็น้องต้าอูเอาผมไปเต้นไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
น่ารัก นะก็ฝากติดตามน้องๆด้วย
ไป collab เหรอหรืออะไรสักไม่ใช่ collab
ยิ่งโดยเฉพาะไลเคนนี่ต้องบอกว่าผลงานน่าติดตา
ไปเล่นด้วยเฉยอ่ะเออก็พาไปเต้นในเพลงที่เขาพาผมเต้นตอนนั้นที่อยู่ที่ตึก เอออันนั้นก็แฟนๆเขาก็เข้าไปดูแล้วก็แชร์กันเต็มไปหมดเลย
จะมีเดี่ยวบ้างไหมเต้นเดี่ยวเต้นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เต้นเดี่ยวแล้วฮะเต้นเดี่ยวลงไปอยู่นะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะตอนนี้เนี่ย
มี
ศิลปินนักแสดงของเราก็ยัง
เป็นคลิปแบบที่เต้นบน fan meet
เท้าก้าวเข้าสู่
ครั้งล่าสุด
ของงานประกาศรางวัล TikTok Award Thailand
หลังจากนี้แบบ จะลองเป็น TikToker เขาบ้างไหม
2023 กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เฮ้ยอยากลองนะ ผมก็อยากเข้าชิงกับเขาบ้าง <laughs>
คุณแม่นะเราไป welcome
ปีหน้าไงปีหน้า
ลองเล่นเนาะ
director
ปีหน้าเดี๋ยวเอาไว้รอเดี๋ยวขอคิดคอนเทนต์อะไรเด็ดๆก่อน
มาแล้วนะครับมาแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องคิดแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้แบบถูกยกย่องเนาะให้เป็นแบบดาราดาวรุ่งอะไรของ
ค่ะตัวแม่ของเรานะคะ
ดาวจรัสแสงเขาบอก
เงี้ย
อ๋ออันนั้นเป็
มาแล้วนะคะ
สิงคโปร์
นรางวัลที่ทางสื่อทางสิงคโปร์
ก่อนเลยนะวันนี้นะเป็นเกียรติมากๆที่จำนวน
เขาให้ ตำแหน่งมา
เลยกับพี่แอน
ก็มีหลายคนถามแถวบ้านก็ถามเนี่ยได้ตำแหน่งมาได้รางวัลอะไรวะผมก็นั่งนึกอยู่อ๋อ รางวัลที่สิงคโปร์เขาให้เขาก็แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรยกย่องให้เป็นดาวรุ่ง
ดาวจรัสแสง
ดาวรุ่ง
อ่า
ดาวรุ่งในปี 2023 ในของเอเชียอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างพอได้แบบนี้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นไหม
โอ้ยพี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากวันนั้นยังตกใจอยู่เลยว่าเอ๊ะรางวัลอะไรไปได้ตอนไหนครับ
และขอเสียงปรบมือต้อนรับการกลับมา
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ช่วยกันโหวตเพราะว่าเราเห็น
พิธีกรผู้
ว่ามีรวมคะแนนโหวตมาด้วย
คุณไบรท์บาบาบินค่ะ
เพราะว่างานนี้เหมือนจะต้องมีแบบมีคนมีแฟน
ไปรับ
รู้สึกคุณ
คลับไปโหวตให้
ไปไหนมา
อืม ก็
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับที่แบบเขาช่วยโหวตช่วยอะไร
ให้ได้รางวัลนี้
ได้ไหม
ครับผมก็เดี๋ยวให้ inter fan ไปแปลเอาเนาะ
คนลุกสู้
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ร่วมโหวตให้นะครับจนแจมได้เป็น
เอาตอนนี้จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
รางวัลนี้มานะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็อยู่ support กันนานๆนะครับ เดี๋ยวจะผลิตผลงานดีๆมาให้ดูเรื่อยๆครับผม
ต้องมีไป fan meeting อะไรอย่างงี้อีกไหม
เดี๋ยวมี fan meet ต่างประเทศครับ ของต้นเดือนหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปที่มาเก๊า
แล้วอย่างสิงคโปร์เขามอบรางวัลนี้ให้เราเราจะมีแบบว่าโอกาสได้บินไปเจอแฟนๆที่โน่นไหมคะ
ใช่แล้วก็พี่แอนด้วย
จริงๆ ถ้ามีผู้ใหญ่อยากให้ผมไปจัดงานที่นั่นผมก็ไปได้ครับ
เออ เออมันจะมี plan ไหมฮะมันจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงขนาดไหน
ตอนนี้ กำลังเซ็นอยู่
โอกาสเป็นไปได้สูงไหมผมว่ามันเป็นไปได้หมดแหละ
เซ็น
ขอแค่ทางนั้น
แค่อังกฤษ นะฮะ
จัดงานอะไรสักงานให้เรา
ทานเป็น background
เพราะ inter fan ที่นั่นเราก็เหมือนเยอะเหมือนกันนะ
เป็นฟัวกราเป็น
อุ้ยเยอะครับเยอะครับจำได้ว่าล่าครั้งแรกที่ออกไป
อ๋อ
ต่างประเทศไปงานที่ต่างประเทศคือไปที่สิงคโปร์นี่แหละ ก็มีแฟนๆมารับที่สนามบิน แต่ก่อนแฟนคลับเรายังไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่าแฟนๆที่สิงคโปร์ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
อืม
ที่มารับวันนั้นผมไปกับพี่ฟิล์มตอนนั้น
เออเป็นสนามบินแตกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
เออแต่ก็ล้นสนามบิน
แต่ก็พอมี ครับก็มีครับ
<laughs>
<laughs> ก็มีก็มี
เอาคืนนี้ดีกว่า ดีใจไหมที่เห็นกระแสตอบรับจากแฟนๆสิงคโปร์มันเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจอย่าว่าแต่สิงคโปร์เลยพี่ทุก ๆ ประเทศเลยผม
เป็นในส่วนของ
รู้สึกว่ายิ่งนับวันก็ยิ่งมีแฟนคลับเข้ามาติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าอีก
ยังไงคะ
เป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่ทำให้ผมแบบ
หรือว่า
อยากทำงานในทุกๆวันน่ะ
ไหนนะ
คือ
คอนเทนต์ แล้วหรือว่าถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วเรียนเชิญที่ในฮอลได้เลยตอน
น่าจะเป็นกันทุกคนนักแสดงอ่ะเวลาถ่ายละครหรือว่าถ่ายอะไรอยู่อ่ะเราจะรีบอยากให้ผลงานเราออกมาให้คนดูเขาได้ดูกันอ่ะ
ที่ในฮอลเราใกล้เริ่มแล้วตอนนี้นะ นี่นะน้องเจสซี่กับน้องซิซี่นะฮะ
ไม่ใช่ว่าขี้เกียจถ่ายนะแต่แค่อยากแบบ
ก็เรียกได้ว่ากำลังถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนๆอยู่
อยากมอบความสุขให้เขาอ่ะ
พอแฟนคลับอินเตอร์มันมากขึ้นแต่ละประเทศขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยเราจะมี
ถูกต้อง สวัสดี
ฮะ
การ
น่ารักนะเก่งได้เลย
ขยายงานของเราในสายต่างประเทศมากขึ้นไหมคะแจมขา
นะฮะ
ในสายต่างประเทศเหรอครับ
บอกเลยและมากันต่อเลยนะฮะ
จริงๆตอนนี้
น้องๆนักแสดงจาก
ก็มากอยู่นะ ในสำหรับผมนะแต่จริงๆก็อยากไปทั้งโลกแหละ <laughs> อยากไปทวีปอื่นบ้างอยากไปแบบ
Entertainment นั่นเองนะคะและนี่คือ มอสแบง
ฝั่ง เสียงดังตอนนั้นกรี๊ดกันอยู่จริงๆก็อยากไปหมดเลยครับอยากไป world tour หมดเลยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยอยากไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขา
มาแล้วค่ะกับทีม Star Hunter Entertainment
ไปแต่ละประเทศอ่ะแฟนๆก็จะไม่เหมือนกันสักประเทศเลยนะแต่น่ารักเหมือนกันหมดเลย
น้องบอส น้องแบงค์นะคะ
อืม
ตั้งใจอยากจะเก็บทั่วโลกเลยเหรอ
น้องภู
อยากไปจริง
ฝันความฝันเหรอ
นะคะน้องอะตอมก็มา
ความฝันฝันไว้ตอนนี้เก็บในเอเชียแล้ว <laughs> ต่อไปอยากไปทั่วโลก
ใช่ค่ะและนี่คือมอสแบงค์ภูวิน
เอเชียนี่ยังค้างอีกกี่ประเทศหรือว่าเก็บครบแล้ว
และอะตอมเทวยาภา
สวัส
โอ้ยยังเยอะอยู่นะพี่ยังเยอะครับยังเยอะครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
แต่ถ้ามีโอกาสก็จะเก็บให้เอเชียให้ครบทุกประเทศก่อน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ถ้ามีโอกาสจริงๆอยากมีโอกาสมากๆ <laughs> อยากไปครับผม
อัปเดต fan meet นิดนึงได้ไหมว่าเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะ
fan meet เหรอครับ fan meet ถ้าเป็นอัปเดตล่าสุดตอนนี้คือที่ที่ได้โปรโมทไปแล้วก็จะมีที่มาเก๊ากับที่ Japan
ค่ะเรียนเชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
มีสองที่
อ๋อใช่ Japan
ใช่ครับมีสองที่ก็ เขาเรียกว่าเป็นโชว์ที
มากันเรื่อยๆเดี๋ยวยังมี่อีกนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
เป็นโชว์พิเศษอะ เตรียมไว้ให้ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
นิดเดียวได้เวลาเอา
ที่ทำไมเอาจริงๆนะ
ยังไงคะ
Japan ก่อนแล้วกันเราจะไป Japan ละเออ
มันจะมีงานหนึ่งน้องที่มีคนเดินผ่านหน้าฮอสิงคโปร์แล้วให้เขา
เอาที่มาเก๊าก่อนเพราะมาเก๊าจะไปก่อน Japan ก็เป็นโชว์อีกโชว์หนึ่งที
และเป็นการเดินพรม่แดง
ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้คือการรวมดาว
<laughs> ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับก็เอาไปฝากครับเป็น
รวม สตอ
รูปแบบของเพลงใหม่ๆด้วยแล้วก็
ของประเทศไทย
เอาเขียน
เป็นเพลงเวอร์ชั่นที่เรายังไม่เคยร้องบน
สตอ
fan meet ไหนมาก่อน
รวมสตอ
เอาเป็นว่าไปรอดูในงาน
ไว้ ที่นี่
ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่ยังไม่มีตั๋วและเตรียมพร้อมไป
ทั้งประเทศไทย
แล้วจะบอกว่าได้เห็นบรรยากาศการแห่คอน
รอดูคอนเสิร์ตเราหน่อยค่ะ
อะไรนะฮะ
เทนต์ที่หันไปเธอหันไป
ฝากถึงแฟนๆที่แบบรอเจอเราที่ต่างประเทศหน่อยนะคะ
ได้กันอยู่ได้กันอยู่
ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับผมซ้อมเพลงที่ทุกคนคุ้นเคยไว้ให้ดีนะครับไว้เจอกันนะครับ
ถูกต้อง แล้วสตาร์ดวงดาวทั้งหลายของเราในวันนี้
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ดังแค่ในไทยไงแม่
เขาดังทั่ว
ดังทั่วโลก
โอเค
โอ้โห
แถบลาตินอเมริกาแถบแม่จีนแถบเอเชียญี่ปุ่นสิงคโปร์
ครับ
ทุกประเทศ
เธอแล้วเอาจริงๆนะเป็นการรวมที่เอาตรงแค่มางานนี้งานเดียวนะคุ้มแล้วอะเพราะได้เจอทั่วฟ้าเมืองไทยได้เจอทั่วฟ้าเมืองไทยและที่ได้เจอแบบใกล้ชิด